ครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกคนนะ วันนี้ลุงตี
ครับสวัสดีครับ
ยินดีมากที่ได้พบกับอาจารย์ที่ทำวิจัยเนาะ
ครับ
อาจารย์ทำวิจัยเรื่องยิปซัมมาหลายสิบปีแล้ว
ครับ
ทีนี้ที่มาที่ไปลุงตีก็ไม่รู้ว่าเพราะลุงตีเพิ่งใช้มา 4-5 ปีอะ
ค่ะลุงตี
ครับ
ลุงตีก็เลยอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมจากอาจารย์ที่ว่า มันมายังไงไอ้เรื่องของยิปซัมเนี่ย
เอาจริงๆหน่อยต้องเท้าความแบบนี้ก่อนนะคะคุณตี
ขอความรู้ ได้ ครับ
คือบริษัทGreenCalประเทศไทยจำกัดเนี่ยเราประกอบ
อ๋อของกินแคล
กิจการเกี่ยวกับแร่ยิปซัมในทางการเกษตรนะคะ
เหมือง ทำเหมืองทำเหมือง
ค่ะทำเหมืองแล้วก็ part หนึ่งของเรามันจะเป็นในส่วนของ
อื ม
part การเกษตรเอามาใช้ในการ
อ๋อ
ปรับปรุงดินแล้วก็ให้ธาตุอาหารรองแก่พืช
ใช่ใช่ใช่ เออใช่
นะคะ ในส่วนของในงานวิจัยเองอะนะคะมันหน่อยต้องเล่าว่ามีมาในส่วนของหลายยุคหลายสมัย
ครับ ครับ
เท่าที่หน่อยมาสานต่อนะคะก็คือก่อนหน้านั้นนะก่อนที่หน่อยจะเข้ามามันก็จะมีตั้งแต่สมัยของดรสำเนาเพชรชวี
ครับ โอ้
ค่ะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของที่ดังๆเลยอะนะคะที่เป็นปราชญ์ด้านดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีในชื่อเสียงในส่วนของดรปิยะดวงพัตราอะไรอย่างเงี้ย้ค่ะแต่ดรปิยะนี่ท่านไม่ได้ทำวิจัยให้กับทางGreenCalนะคะก็จะมีตั้งแต่ดรสำเนาเพชรชวีสมัยนั้นนะคะก็คือเขียนบทความลงวารสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ปี 2001
ครับ อ๋อ โอ ปิยะ อ๋อ ครับ ครับครับ อ๋อ
ถ้าหน่อยจำไม่ผิดนะคะ
ครับครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นมาในยุคของดรชัยสิทธิ์
ใช่สิ
ดรชัยสิทธิ์เนี่ยท่านก็จะทำวิจัยให้กับทางบริษัทนะคะโดยที่เราเองเราก็ออกทุนเองหรือ
ครับ ใช่
บางส่วนเราก็ขอทุนจากรัฐบาลสนับสนุนด้วยอย่างเงี้ยค่ะเช่นของโครงการของสวทช
อื ม อ๋อ
ของสำนักงานนวัตกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีการวิจัยพัฒนาพวกนี้มาโดยตลอด
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ใช่ค่ะหลักๆของ part ของดรชัยสิทธิ์นะคะของอาจารย์ไก่เนี่ยท่านจะมาในยุคของปี
อาจารย์ไก่
2551 แล้วนะอาจารย์เนาะ
ครับประมาณนั้นนะ
ครับ
น่าจะช่วงนั้นราวๆนั้นนะคะ
อื
มันก็จะเป็นในส่วนของพืชไร่เป็นหลักนะคะอาจารย์
ม
เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ
อ๋ออาจารย์
ค่ะ
ส่วนใหญ่ผมจะเน้นการใช้ประโยชน์ จากยิปซัมนะ
ค่ะ
ครับ
ครับในแง่ของ เขาเรียกว่ามาการใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมี
อ๋อ
นะครับเราก็ทดลองกับข้าวอ้อย
อู้อาจารย์พูดอย่างเงี้ยดีเลย
มันสำปะหลังแล้วก็ข้าวโพดนะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
สรุปว่ายุคแรกๆเนี่ยยิปซัมเนี่ยสามารถจะใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีได้เลยใช่ไหม
ครับ ครับตอนนั้นก็คือเป็นงานวิจัยที่เราลองศึกษานะครับแต่เราก็อาจจะต้องเลือกพื้นที่นะครับเช่นอาจจะมีแคลเซียมที่ต่ำหรือว่าอาจจะมี
อ๋อสมัยก่อน ครับ ครับ
ดินเค็ม
ปริมาณ อาจจะอินทรีย์วัตถุที่ต่ำเพราะว่า
อ๋อ
ดินที่มีปริมาณอินทรีย์วัตถุต่ำก็จะมีเขาเรียกกำมะถันก็จะค่อนข้างน้อย
ครับ อ๋อ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นแต่ว่าตัวยิปซัมที่เราใช้ไปก็อาจจะตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ในพื้นที่ที่มีแคลเซียมต่ำแล้วก็มีอินทรีย์วัตถุต่ำก็คือได้ทั้งแคลเซียมและได้ทั้งกำมะถัน
ครับ อ๋อ ใช่ใช่ ครับ
นะครับก็คือซัลเฟตประมาณอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นงานวิจัยที่เราทำมา ติดต่อกันนะครับข้าวเราก็ทดลองสอง
ใช่
crop
ใช่
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็สอง crop
ใช่
นะครับคือปลูกสองครั้งมัน
มันสำปะหลัง
อื
สำปะหลังกับอ้อย
มครับครับ
เราก็มีการศึกษาตรงนี้มานะครับ
แต่นี่กินแคลใช้ยิปซัมเนี่ย
ครับ
มันมีธาตุอาหารทำให้ต้นไม้เราแข็งแรงเนี่ย อายุของใบเนี่ยจะยืนยาว
ครับ
อาจารย์ว่ามันเกี่ยวข้องกันไหม
ก็ถ้าจะเกี่ยวข้องอาจจะเป็นเรื่องของตัวความแข็งแรงและเรื่องของผนังเซลล์ที่แข็งแรงนะผมมองอย่างนั้นนะครับก็อาจจะได้มาจากตัวแคลเซียมไอออน
ใช่ใช่ เออใช่ใช่ ใช่ไหมอื
ประมาณนั้นนะครับ
มครับ
แล้วก็อาจจะเรื่องของกำมะถันอาจจะช่วยได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าบางที
ครับ เรื่องแมลงแมลง ครับ
ไล่แมลงอะไรต่างๆก็แต่ว่าจริงๆคือคุณลุง ลุงตีก็ใส่ในดินอยู่แล้วเนาะ
ผมใช้โอ้ผมใช้มานานใช่
คงไม่ได้ไปฉีดพ่นอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าการที่พืชเขาเรียกว่ามีความแข็งแรง
ครับครับไม่ ครับ
ใบก็อาจที่คุณ ลุงตีบอกไม่ค่อยร่วงใบแข็งแรงหนาอะไรต่างๆก็อาจจะเรื่องของตัวแคลเซียมที่ไปเสริมสร้างผนังเซลล์ต่างๆพวกนั้นก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับ
ครับ ใช่ใช่อายุใบ ครับ ครับ ใช่ใช่ ส่วนหนึ่งเนี่ย อาจารย์ทำวิจัยเรื่องธาตุอาหาร
ครับ
บางส่วนอาจารย์ต้องเข้าใจอยู่แล้วว่า ในยิปซัมเนี่ยมันมีแคลเซียมแมกเอ้ยมันมีแคลเซียมกำมะถันเนี่ย
มีกำมะถันนะครับ
กำมะถันแล้วก็แมกนีเซียมสำหรับตัวกินแคลแมก
มัน ผมมองว่ามันจะส่งเสริมให้ต้นไม้สร้างอะมิโน มีส่วนไหมอาจารย์เพราะว่าต้นไม้เนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเขาสร้างอะมิโนเองเขานะ
ครับ
ทีนี้เราพอเราใส่พวกสารพวกนี้เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพการสร้างโปรตีนสร้างอะมิโนเนี่ย ได้ดีขึ้นถึงมันทำให้ต้นไม้ผมอะใบมันเขียวเข้มดำอย่างเงี้ย
ครับ
มีส่วนไหมอาจารย์
ก็อาจจะมีส่วนครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าตัวธาตุอาหารรองนะฮะ
อืม ครับ
ตัวกำมะถัน
โดยเฉพาะแคลเซียม กับตัวกำมะถันนะครับแล้วก็อาจจะมีอาจจะโอเคอาจจะมีแมกนีเซียมอะไรเข้าไปด้วยเนี่ย
ครับครับ มีแม่แม็กใช่
เมื่อมีธาตุอาหารที่เหมาะสมครบถ้วนเนี่ยผมเข้าใจว่าเหมือนกับเราได้อาหารที่ดีร่างกายเราก็แข็งแรงนะมันก็การต้านทานโรคก็จะดีขึ้น
เหมาะสม ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืมอย่างนั้นเราจำเป็นที่ขาดไม่ได้เนาะธาตุอาหารรองเนาะถือว่าถ้าใช้กับไม่ใช้ผมดูแล้ว
นะครับ
บางทีเกษตรกรบางสวนที่เขายังไม่ได้ใช้อาจารย์
ครับ
ใบเขาจะไม่เข้ม
อืม
ใบเขาจะเหมือนขาดธาตุอาหารแต่ผมแนะนำให้เขาใช้เนี่ยมันเปลี่ยนจากการที่ไม่สดใสอะขึ้นมาดำสวยงามอะ
ครับ ครับ
คือในไม่นานอะในเวลาไม่นานแต่ถ้าเกษตรกรคนไหนที่เขาไปใช้แต่ปุ๋ยอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันดำแค่แป๊บเดียว
ครับ อ๋อครับ
แล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาเหลืองเหมือนเดิมอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้ก็ถือว่า
ครับ
การที่ ลุงตีใช้
ครับ
ยิปซัมในแปลงทุเรียนเนี่ยก็อาจจะ
ใช่ใช่
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ลุงตีก็ทำไปด้วยแล้วก็ทดลอง
ทดลองใช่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 
สังเกตไปด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็บอกจริงๆแล้วอาจจะต้องดูสัมพันธ์กับเรื่องของค่าวิเคราะห์ดิน
ครับครับ
ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนั้นก็
ได้ได้
บางทีก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าสวนอาจจะมีอินทรีย์วัตถุต่ำหรือเปล่า
ครับ
ก็ทำให้กำมะถันเนี่ยอาจจะมีการขาดเพราะงั้นการเติมสารยิปซัมลงไปเนี่ยก็จะช่วยเสริมตรงนี้นะเพราะงั้นก็ต้องมีความสัมพันธ์กับ
ใช่ ใช่ ทีนี้
เรื่องของค่าวิเคราะห์ดินด้วยเช่นกันนะครับ
ใช่ใช่ทีนี้ไอ้ความมั่นใจของลุงตีอะลุงตีว่าในเนื้อยิปซัมเนี่ย คือลุงตีได้ไปสัมผัสแล้วว่า เนื้อยิปซัมเนี่ยก้อนยิปซัมเนี่ยมันมีธาตุอาหารเข้มข้นกี่
ค่ะ
อืม
เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
ครับ
ลุงตีมีความกังวลเหมือนกันว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าเราไปซื้อทั่วไปอ่ะบางทีเรากลัวว่าคุณภาพมันจะไม่ได้
ครับ
มีความคุณหน่อยมีความมั่นใจว่าของเราเนี่ย
คือแบบนี้ค่ะลุงตีในส่วนของยิปซัมปัจจุบันเองอะนะคะแหล่งที่มาของยิปซัมเนี่ย
ที่ทำมา ครับ ครับ ใช่
หนึ่งเนาะจากแหล่งธรรมชาติก็คือจากเหมืองแร่ที่เราขุดขึ้นมาจากใต้ดินเนาะก็คือสินค้าของGreenCalนี่แหละ
ครับ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ครับ
เป็นยิปซัมแท้จากธรรมชาติค่ะเป็นแหล่งที่หนึ่ง
ครับ ครับ
แหล่งที่สองเนี่ยก็คือได้จากเป็นยิปซัมสังเคราะห์อะเนาะอย่างเช่น
อ๋อสังเคราะห์
เป็นยิปซัมสังเคราะห์ที่ได้จากเหมืองแม่เมาะแคลเซียมซัลเฟตเหมือนกันสูตรเคมีมันเหมือนกันเพียงแต่ว่าแหล่งที่มาค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ เนื้อมัน
คือมาจากตรงนี้
ใช่
ค่ะเป็นยิปซัมสังเคราะห์
อ๋อสังเคราะห์
และอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของฟอสโฟยิปซัมที่ได้จากการผลิตปุ๋ย
อ่า
อ๋อ
ค่ะดังนั้นอ่ะไอ้ยิปซัมเนี่ยค่ะมัน
มีหลายแหล่งเนาะ
มีหลายแหล่ง
โอ้หลายแหล่งมากเนาะ
ดังนั้นเลือกใช้ก็เลือกใช้จากแหล่งที่ คิดว่าเรามีประโยชน์ก็คือยิปซัมจากธรรมชาติในส่วนของธาตุอาหารรองอ่ะ
ครับ
จำเป็นในช่วงของการสะสมอาหารของพืช
ใช่ใช่ใช่โอ้จำเป็นมากจำเป็นมาก
ในช่วงทำใบอะไรพวกนี้ค่ะใช่เพื่อที่จะสะสมอาหาร
ใช่
ก่อนที่เราจะทำดอกเนาะเพื่อที่จะไปทำดอก
ครับ ใช่ใช่
ดังนั้นในส่วนของตรงเนี้ย เกษตรกรหรือลุงตีเนี่ยควรจะใช้ให้พอดี
ครับ ครับ
และให้เพียงพอกับความต้องการของต้นไม้เนาะ
ลุงตีอย่างนี้คุณหน่อยเป็นนักวิชาการเนาะ
ค่ะ
ในบริษัทGreenCalลุงตีเห็นเกษตรกรเนี่ย ซื้อแคลเซียมแมกนีเซียมเอามาพ่นไง ทุก10 วันทุก7 วันอย่างเงี้ยลุงตีว่าโอ้โหมันต้นทุนมหาศาล
ค่ะ
แต่กลับกลายไปว่าต้นไม้เขาก็ สวยงาม
ค่ะ
ไม่ได้ว่าเขาไม่สวยนะ แต่เวลาการฉีดเนี่ยกับการที่ลุงตีเอามาใส่ทางดินแล้วลุงตีไม่เคยต้องไปซื้อแคลเซียมแมกนีเซียมไปฉีดใบเนี่ย
อืม
ความต่างมันต่างตรงที่ลดต้นทุน
ค่ะ
ทีนี้ลุงตีก็ห่วงว่า แล้วถ้าเกิดเกษตรกร มีความหวังอยากจะเอามาใส่ก็เลยอยากจะให้เกษตรกรได้ศึกษาข้อมูลก่อนว่า บริษัทไหนที่มี ธาตุอาหารรองที่มีคุณภาพ
มีแหล่งที่มาที่ไป
ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
มีฉลากที่บ่งบอกชัดเจนว่าสินค้าชนิดนั้นเป็นสินค้าอะไร
ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ให้ธาตุอาหารอะไรบ้างให้ประโยชน์อะไรบ้างกับต้นไม้เนาะ
ใช่ ใช่ ดีดี
คือ ง่ายๆเลยนะคะลุงตีเราดูแค่ในส่วนของ
ครับ
ที่มาที่ไปของแหล่ง
ครับ
ปัจจัยการผลิตของเราอะค่ะว่ามันมาจากที่ไหนน่าเชื่อถือไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นโรงงานที่มี
ใช่ใช่ อื ม
ISO ไหมได้รับการรับรองมาตรฐานอะไรอะไรพวกเนี้ยค่ะคือถ้าโรงงานพวกเนี้ยที่เขาผลิตแล้วมีตัวตนที่ชัดเจนมีหลักแหล่งที่ชัดเจน
อ๋อ ใช่ใช่ ใช่ ครับ ใช่ใช่
ไอ้พวกเนี้ยมันการันตีได้ว่าเราอะซื้อของแท้เราไม่ได้โดนหลอกขายเนาะ
ของแท้เนาะ เออเออ
ไม่อันเนี้ยคือเป็นส่วนหนึ่งที่น่าเห็นใจนะคะว่าผลผลิตทุเรียนน่ะมันแพง
ใช่ ใช่ใช่
ทีเนี้ยเราจะซื้ออะไรมาใส่เกษตรกรน่ะคิดน้อยลงแหละหนูว่านะเพราะว่า
ครับ ใช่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 
เนาะ ใส่อะไรก็ได้ที่เขาพูดกันว่าใส่แล้วสวย
<laughs> ใช่อันนั้น
หรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาว่ามา
ใช่แต่จริงๆอ่ะเราคิดนิดนึงเนาะเพราะว่า
<laughs> เอาไว้ก่อน ครับ
เราเป็นนักธุรกิจ
ใช่ใช่ใช่
ต้องคิดแบบนักธุรกิจเนาะลุงตีว่าเราจะลดต้นทุนให้แบบได้เนาะ
ลุงตีถึง
ไอ้ลดต้นทุนลงยังไงให้มันน้อยที่สุดเพื่อให้เกิดกำไรกับเรามากที่สุด
ใช่ ลุงตีก็ถามว่าอย่างเช่น กำมะถันลดต้นทุนเนี่ยคุณเอาไปฉีดนะ แล้วผลสุดท้ายลุงตีไปบอกว่าเฮ้ยวันนี้หยุดฉีดกำมะถันไม่มีใครกล้าเลิก
อื
เพราะมันใช้แล้วมันลดต้นทุน
ม ค่ะ
เหมือนกับGreenCalเนี่ยใช้แล้วมันก็ดำมันก็สวยลุงตีบอกเฮ้ยไปเห็นสวนอื่นอ่ะ มันก็สวยแต่ไม่ได้ใช้GreenCalแต่ต้นทุนมันสูง
ค่ะ
เพราะว่าฉีดระดมฉีด
อืม
เพราะสารอาหารทุกอย่างอ่ะ ฉีดไปมันสวยอ่ะแต่มันใช้เงินเยอะไง ตอนนี้ลุงตีก็เลยบอกสมาชิกว่าถ้าใครอยากลดต้นทุนแล้วก็ไม่ต้องอะไรเยอะเนี่ย
อ่าใช่
ธาตุอาหารรองที่จำเป็นเนี่ย เหมือนเมื่อวานที่เราสัมมนากันอาจารย์สัญชัยก็ยังบอกเลยว่า
ค่ะ
กินทางดินได้มากที่สุด
จ้ะ
ได้ประโยชน์สูงสุด
มันก็เหมือนเรากินข้าวเราลุงตีเรากินข้าวทางปากพืชเองเขาก็ต้องการอาหารธาตุสารอาหารพวกนี้จากทางรากขึ้นไปสู่ทางใบ
ใช่ ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่ใช่
เพียงแต่ว่าอันเนี้ยหนูไม่ได้แบบอันนี้ในเรื่องของการฉีดนะคะเพียงแต่ว่าการฉีดมีประโยชน์ในช่วงจังหวะที่พืชเขาต้องการอย่างแคลเซียมโบรอนเนี่ยในช่วงจังหวะที่ฟ้ามืดอะไรอย่างเงี้ยความชื้นสัมผัสสูงอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
ครับ ใช่ใช่ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
คือพืชไม่สามารถคายน้ำได้ไม่สามารถดูดเอาไปใช้ได้ให้ทันช่วงระยะเวลานั้นๆการฉีดก็มีประโยชน์ในส่วนของตรงนี้ด้วยใช่ค่ะ
ครับ อืม อ๋อ อันนั้นก็มีประโยชน์เนาะ ใช่ใช่
ใช้ให้มันถูกต้องตามจังหวะและช่วงเวลาที่พืชต้องการใช้
ใช่ ใช่
แบบนั้นจะเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะลุงตีเนาะ
ได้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 อย่างนั้นวันนี้ลุงตีต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณมากครับ
นักวิชาการกับอาจารย์เนาะ
ะ
ขอบคุณมากครับ
ที่มาให้ความรู้เพิ่มเติมขอบคุณสมาชิกทุกคนที่ได้มารับฟังครับครับ